หวยพอดีไง
ร้อนมากเลยทุกคน
อบจที่เขาถูกหวยพอดีก็เลยแบ่งให้ให้ห้าให้เป็นห้าพันอยู่ แหม มันกระจายให้นะโอ้โห
อ้าวพอเราเดินออกมาก็แดดบดซะงั้น
ขายต้นเดียวหมื่นหนึ่งโหคนได้เขาก็ดีใจอยู่ เราก็อยากได้ไงเรื่องเรื่อง อย่างน้อยมาร้อยเราแล้วสองพันก็ยังดี
อืม
บอกให้กระจูเนี่ยเอาอันนี้ออกไปเนี่ยตาภาพตาบรรจงไม่ได้เดินได้เนี่ยตัดกิ่งนี้ออกก็จบแล้วเนี่ย แกก็เดินมุดอยู่นี่ไหนแล้วขาก็ไม่ดีแล้วก็มุดอยู่โอ้สงสารแกว่าถ้าเกิดกันลงไปนี่ไปรับกันกัน ขาก็ไม่มีแรง แกก็หากิ่งนี้ลงไปอยู่อย่างเงี้ย แกก็เดินเลาะไปเงี้ยเลาะไปเงี้ยโอ้ถึงจะไปได้ขาแกก็ไม่ค่อยมีแรงนะ แต่ก็เลาะไปอย่างเงี้ยบอกว่าจะเจอไปตัดแม่งกิ่งนี้ออกไปเลยเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็เอาคัตเตอร์ตานี่ตัด ตาสุภาพก็แกก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนคัตเตอร์ผมจังเลยก็คัตเตอร์แกนี่จะบ้าหรือไง
งามมาก ทำไม
แต่โจก็มาตัดต้นไม้แล้วก็เห็นคัตเตอร์วางอยู่บนนั้นก็บอกทำไมเหมือนคัตเตอร์เขาจังเลยบอกของแกเราก็ว่างั้น
แล้วไม่เก็บ อ๋อ <laughs>
แก แกภาษา เฮ้ยบ้าน
ฮะ
ทำไมแข็งปกกันให้ดูดิ
ใคร
ดูดูขาพี่ไหมเนี่ย
ของหนูแข็งไหม
แข็ง
เหรอ
อืมแต่พี่ไหมแข็งกว่า
เหรอ
อ้าวจับดูดิเนี่ยเนาะ
อืม อืม
อืมเปลว ทำไมเหมือนผมว่าเราก็เขาเป็นบ้าที่มีก็ตาโจของแกมาโจก็ไม่ได้ โจก็ไม่ได้เอาคัตเตอร์มาถ้ามาตัดต้นนี้ไง เนี่ยตัดอย่างนี้เสือไม่แต่งนี่หักในรอยหักที่
อืม
ถ้าตัดอย่างนี้อ้าวคุณยายสวัสดีค่ะจะไปไหนคะ ไปหาอะไรหมูปิ้งเหรอเขาไม่ขายหรอก พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
เอาไปใส่มานี่ก็ใส่ถุง
เอามาโว้ มาออกกำลังกายในใจไม่ขายเขา ออกกำลังกาย เออไม่กลับ
มาแลนมาแลน
ไปไหมเนี่ยขึ้นรถมาเก็บมาเนี่ย จะไปไหน
ไปไหน
ไปเจ๊ ไปบ้านเจ๊ถูก
รถกับข้าวมาแล้วนะ
เนี่ย จะซื้อกับข้าวเหรอ จะไปหาพระสหาย เขากับไป
โอ้โหแดด เห็นแดดไหมทุกคน แดดจ้ามาก จะไปจะได้เนี่ย เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เสียง